ปี สองพันสิบเจ็ด เกิดปรากฏการณ์อัจฉริยะพันจิ๋ว ปี สองพันสิบแปด กับปรากฏการณ์อัจฉริยะพันเก๋า
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
แปดสิบแล้วครับ
เก้าสิบปีค่ะ
เก้าสิบห้าครับ
เก้าสิบแปดครับ
ปี สองพันสิบเก้า อัจฉริยะทุกวัย พร้อมใช้ความสามารถ สร้างปรากฏการณ์
ถ้าพูดถึงมิน เอกลักษณ์ของเราเด่นๆ คือหนวด
ใช่ครับ
มีอย่างอื่นอีกไหมคะ
ก็จริงๆครูง้อก็ต้องลองหาดูเองครับผม
Super Hundred อัจฉริยะเกินร้อย เริ่มอาทิตย์ที่ หก มกราคมนี้ สี่โมงห้าสิบนาที ทางช่อง Workpoint